สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สัพเพเหระเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ วันนี้ผมสว่างภูคลองแถวก็มาพบท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็คงไม่ได้คุยเรื่องฝนแล้งนะครับ <laughs> ช่วงนี้น้ำท่วม <laughs> บางจังหวัดมีน้ำป่าด้วยนะครับ มีน้ำป่าด้วยฝนเยอะจริง เวลามาก็มาเยอะมากกับมาหลายโพดขย้ำแรงกับบ่มีจักบ่มีเอาซะเลย <laughs> นะครับ อย่างนี้แหละทำเกษตรคนทำเกษตรก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ น้ำฟ้าน้ำฝนน้ำเทวดาภัยธรรมชาติ ควบคุมไม่ได้โรคแมลงควบคุมไม่ได้ แต่สินค้าเกษตรราคาไม่ดีนะครับ คนทำเกษตรนี่ก็ ฐานะลำบากนะครับ เพราะอะไร ผมมองว่าทุกวันนี้การเพิ่มผลผลิตก็คงยาก คงรอราคา ไม่ว่าจะปลูกยางพาราก็อยากจะได้ราคาสูงๆ ผมว่ามันก็คงจะมีโอกาสอยู่แต่มันก็คงจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนสมัยก่อน กิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยางแผ่นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครมียางนี่เหมือนมีทองคำเลยสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังเปรียบเทียบระหว่าง คนทำพืชไร่ ไม่ว่าจะปลูกอ้อยปลูกมัน ปลูกข้าวโพด เปรียบเทียบกันดูได้นะครับว่า ผลผลิตออกมาเนี่ยค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายออกมาแล้วเนี่ยใครมีรายได้ดีกว่ากันนะครับ สวัสดีครับ บ้านสวนพอเพียงครับ <laughs> ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์จริง ไม่ใช่ตำราเอาตำรามาคุยกันส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาว่าทำแล้วขาดทุน นะครับเหมือนกับเอาตำเอาตำไปซื้อตำราการปลูกทุเรียนมา ไปซื้อตำราการปลูกส้มเขียวหวานมา ปลูกแล้วขาดทุนครับขนาดซื้อตำราการปลูกพริกก็ยังขาดทุนนะครับมิฉะนั้นผมมองว่าสู้คนทำทุกวันไม่ได้ ประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆเยอะแยะนะครับ ผมถึงมาถือว่าเป็นมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับส่วนตัวผมก็วิพากษ์วิจารณ์ในนามส่วนตัวนะครับ จริงเท็จยังไงท่านลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ เหมือนคนปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับราคาก็ยืนอยู่ประมาณนี้แหละครับบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบ สองบาทบาทห้าสิบ สองบาทยี่สิบ สองบาทสามสิบ สองบาทห้าสิบตังค์ อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่เชื่อไหมคนทำ ปลูกมันสำปะหลังนี่ อายุการปลูกสิบสองเดือนนะครับ อ้อยก็เหมือนกันนะครับสิบสองเดือนนะครับรอบ ปีหนึ่งเนี่ยได้ผลผลิตครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับปลูกมันนี่ส่วนใหญ่ก็ต้องไถ รอบแรกรอบที่สองรอบที่สามชักล่อง อย่างน้อยๆต้องมีพันกว่าบาทแล้ว การใส่ปุ๋ยอีก ไม่ต่ำกว่าสองรอบนะครับรอบหนึ่งก็ประมาณสามสิบกิโล อ่าต่อต่อไร่ อ่าสองรอบก็ประมาณหกสิบ ก็กระสอบกว่านะครับ อย่างคนเก่งก็ได้อยู่ประมาณสี่ตัน คนฝีมือรองลงมาก็สามตันสองตันต่อไร่ นะครับ ไปดูว่าจะมีค่าปุ๋ยประมาณสักแปดร้อยบาท ค่ารถไถนี่สี่ สามสิบสองพันสองรวมเป็น สองพัน แล้วนะครับ แล้วจะต้องมีค่ายาคุมหญ้าอีกยาฆ่าหญ้าอีกโดยเฉลี่ยก็ไร่หนึ่งประมาณสักสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับทางจ้างเขาฉีดด้วยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีค่าอ่าขุดค่าถอน ค่าขนไปขายผมว่าก็เฉลี่ยอีกประมาณสักไร่ละห้าร้อยนะครับ ก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท อ่าแล้ว คราวนี้อย่าลืมว่า ถ้าทำมันสำปะหลังได้สามตันต่อไร่นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับประมาณสามตันต่อไร่นี่แหละครับเพราะดินมันเสื่อมเยอะแล้ว อ่าดินมันเสื่อมเยอะ อ่าก็ไร่หนึ่งก็จะได้ประมาณสักสามตันก็โดยค่าเฉลี่ยก็สองบาท ต่อกิโลก็ประมาณ สองพัน บาทก็ประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน บาท อ่าต้นทุนไปแล้ว สามพัน นะครับอ่าอันนี้ถือว่าประหยัดมากแล้วนะครับ สามพัน กว่าด้วยซ้ำไปอ่าถือว่าค่าแรงในการปลูกด้วยค่าแรงในการ เก็บมันถอนมันด้วยนะครับประมาณสัก สามพัน ถ้าคนไหนได้สามตันก็จะมีอ่านี่แหละประมาณสัก สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน บาทต่อไร่ ทำสิบไร่ก็มีเงินอยู่ประมาณ สามหมื่น ทั้งปีนะครับ สามหมื่น อย่าลืมนะครับ สามหมื่น นี่ถ้าเอา สิบเดือนไปหารก็เดือนละ สามพัน ถ้าสิบสองเดือนก็จะตกประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อเดือน เห็นไหมครับ แต่มาเปรียบเทียบดูยางพารานะครับถึงแม้ว่าเศษยางเนี่ย กิโลหนึ่งแค่สิบแปดบาท สิบแปดบาทก็จริงนะครับแต่เปรียบเทียบดูนะว่าสามารถเอาไปขายครั้งหนึ่งตันหนึ่งเนี่ย ตันหนึ่งก็อยู่ตกประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับ อ่านี่ฉะนั้น หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ถ้าเกิดเราสวนเราไม่มากเราได้ประมาณสักห้าร้อยกิโล เราก็จะได้อยู่ประมาณสักอ่า อยู่ประมาณสัก แปดพันกว่าบาท เห็นไหมครับเดือนละ แปดพัน เดือนหนึ่งขายสองครั้ง ก็ หมื่นหกพัน อยู่ดีเห็นไหมครับถ้าถ้าได้เดือนละตันก็ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด หมื่นหก หมื่นเจ็ด เห็นไหมครับ ซึ่งปีหนึ่งถ้าสิบเดือนก็มีรายได้เป็นแสนนะครับ นี่ผมต้องเปรียบเทียบว่าเห็นว่ายางพาราเนี่ย อพอขายเสร็จแล้วนี่ ไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายนะครับ มันสำปะหลังนี่พอถอนมันเสร็จแล้วนี่ต้องเตรียมประมาณถ้าทำทำสิบไร่ก็ประมาณสักหมื่นสองในการ จ้างเขาไถเตรียมดิน จ้างเขาปลูกอีกนะครับ อ่าต้องซื้อปุ๋ยรองพื้นอีกนะครับส่วนยางพาราผมมองว่า กรีดเอาอย่างเดียวก็มีใส่ปุ๋ยต้นฝนปลายฝนนะครับผมมองว่าคนทำสวนยางถึงแม้ราคาไม่ดี แต่ยางพาราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบดีๆผมว่า ยังมีรายได้ดีกว่าคนปลูกมันสำปะหลังนะครับ อ่านี่นี่นี่คือข้อข้อดีนะครับ อ่าผมผมอยากจะให้ลองดูอย่างนี้นะครับ ยางพารากลุ่มคนที่ใช้อ่าปุ๋ยเคมีอินทรีย์นะครับอ่านี่คือกลุ่มที่ใช้ปุ๋ยปลานิลทองว่างั้นเถอะอยู่แถวบึงกาฬอยู่แถวอุบลเดชอุดม อยู่อำเภอเจริญสุข อ่าแถว อ่าจังหวัดน่านนี่นะครับแถวจังหวัดน่านนี่นะครับ เขาบอกเลยเขากรีดยางเนี่ยไม่ต้องพักหน้ายางแล้วไม่มีหน้ายางตาย คือตัวอินทรีย์ของของของปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นอินทรีย์แท้ๆจะเป็นประจุลบนะครับในการดูด ปุ๋ยเคมีจะเป็นประจุบวกเขาจะ ดึงเคมีมาอุ้มไว้แล้วค่อยปลดปล่อยการปลดปล่อยถึงไม่ปลดปล่อยทีเดียวหมด อพอค่อยๆปลดปล่อยต้นต้นจะไม่โทรมหน้ายางจะไม่ตาย สังเกตไหมครับเคมีนี่เวลาเราหว่านข้าวนี่ ยี่สิบห้าวันเหลืองเลยแต่งามไวนะครับสามวันงามเลย แต่ ไม่เกินนั้นหรอกครับไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบห้าวันเหลืองเลยเห็นไหมครับนี่คือข้อแตกต่างเคมีนี่ข้อดีคือปลดปล่อยธาตุอาหารได้ได้ดีมาก แต่หมดแล้วหมดเลยนะครับแต่เคมีอินทรีย์นี่อาจะเป็นการปลดปล่อยทีละน้อย อ่า ก็ใช้ได้นานเห็นไหมครับ ผมถึงผมถึงอยากให้ทดลองดูนะครับคือแถวภาคอีสานในปกตินี่เดือนกุมภาเขาจะปิดหน้ายาง มีนาเมษาพฤษภา จะไม่มีรายได้เลยนะครับ แต่กลุ่มที่ใช้ปุ๋ยปนินทองอ่านะครับลองดูนะครับอ่าใช้ปุ๋ยปนินทอง สูตรเจ็ด สามสิบสำหรับต้นยางพาราในการกรีดเอาน้ำยางแต่สำหรับบำรุงต้นสะสมอาหาร เร่งการเจริญเติบโตก็ใช้สิบห้าปนินทองลองดูนะครับลองดูสักห้าสิบต้นสักแปดสิบต้นก็ได้ ถ้าจะให้ดีก็กิโลต่อต้นข้อดีอย่างหนึ่งคือหน้าน้ำยางก็ออกเยอะหน้ายางนิ่มไม่ฝืนมีด เวลา เจอหนาวมานี่หน้ายางหน้ายางไม่ไม่เขาเรียกว่าหน้ายางไม่ไม่แตกหน้ายางไม่แตกเพราะเปลือกหนานะครับ มิฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้เคมีเนี่ยเปลือกยางจะบาง เวลาเจอลมหนาวมานี่ เอาเอาเขาเรียกว่าเอาปูนแดงมาทายังไม่ทันเลยแตกเห็นไหมครับ อันนี้ปัญหาเรื่องนี้ไม่มี หมดปัญหา ข้อดีของเหนือของอีสานนี่ยังสามารถมีรายได้ได้ทุกเดือนกรีดไปเรื่อยๆปกติเคมีนี่ อพอทิ้งทิ้งใบทิ้งกลนเลยนี่ จะไม่มีน้ำยางละจะมีแต่น้ำใสๆ แต่ของต้นไม้ที่ใช้ปนินทองต้นยางพาราที่ใช้ปนินทองนี่ ก็ยังกรีดมีน้ำยางปกตินะครับเห็นไหมครับนี่คือข้อแตกต่าง ในการสะสมอาหารได้ดีใบใหญ่ ไม่ใช่ใบเล็กๆเหลืองๆนะครับ คือคนทำเกษตรจะรู้เลยว่าถ้าต้นไม้เนี่ยถ้าใบใหญ่ใบหนาเนี่ยเขาสามารถสังเคราะห์แสงอาหารได้เยอะ ก็ปรุงอาหารลงมาเลี้ยงลำต้นกิ่งก้านสาขาสุดท้ายก็จะมีน้ำยางเยอะนะครับอ่ามิฉะนั้นเปรียบเทียบได้ว่าต้นยางไม่โทรม นะครับใช้ต้นฝนปลายฝน คือเกษตรกรจะเห็นว่ายางพาราไม่เป็นราคา ก็เลยกรีด อ่ากรีดอย่างเดียวไม่ให้ไม่ให้อ่าไม่ให้ปุ๋ยจะเห็นไหมครับใบก็จะเริ่มเหลืองใบก็จะเริ่มเล็กลงนะครับ ผมแนะนำว่าควรให้นะครับ กรีดทำลูกบอลเนี่ยไม่เกินห้ามีด ได้ไปขาย ดีกว่ากรีดสิบมีดทำลูกบอลถึงจะได้ไปขาย เห็นความแตกต่างไหมครับอย่าลืมนะครับยางพารานี่กรีดสองพักหนึ่ง ถ้าเดือนหนึ่งสามสิบวันนี่กรีดยี่สิบวันพักสิบวัน มิฉะนั้นถ้าห้ามีดได้หนึ่งถ้วยเนี่ย ต้นยางหนึ่งต้นเดือนหนึ่งก็จะได้สี่ก้อน ถ้าพันต้นก็มีสี่พันก้อน ที่กรีดกันอยู่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณแปดมีดสิบกว่ามีดนะครับ โดยค่าเฉลี่ยสิบกว่ามีดมิฉะนั้นเดือนหนึ่งต้นยางต้นนี้จะได้แค่สองถ้วยสองก้อน พันต้นก็มีแค่สองพันมิฉะนั้นการที่ได้เนื้อได้ยางก้อนยางถ้วยไปขายเนี่ย อ่า สี่พันก้อนกับ สองพัน ก้อนนี่คือความแตกต่างนะครับผมอยากให้ลองดูนะครับอ่าเป็นมิติใหม่ของเรื่องวงการปุ๋ยสำหรับยางพารานี่ครับไม่แพ้ใครหรอกครับอยากให้ลองอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้ต้นไม้เป็นคนตัดสิน ต้นไม้ไม่โกหกคนนะครับผมอยากให้ลองดูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะคนกรีดเองจะรู้ดีว่าเป็นยังไงมีความแตกต่างไหมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันเรื่องการทำเกษตรนะครับการเกษตรมีหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันไม่ว่าจะเป็นยางพารา ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังนะครับลองดูนะครับแต่ผมเห็นว่ายางพาราเนี่ยมีรายได้ทุกเดือน อย่างน้อยก็ต้องมีเดือนละ แปดพัน ถึงหมื่น หมื่นกว่าต่อเดือน ผมยังมองว่าถ้าเกิดราคายางขยับสินค้าเกษตรมีขึ้นมีลงครับเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่ การบริโภคเรื่องคนบริโภคเยอะขึ้นยางพาราก็จะขยับราคาขึ้น มิเช่นเราอย่าปล่อยให้ต้นยางเราโทรมนะครับพอราคายางขยับเราค่อยมาบำรุงต้นมันเนี่ยมันจะไม่ทันเพราะว่าพืชมันจะไม่สามารถพัฒนาได้ภายใน เดือนสองเดือนนะครับอยากอยากฝาก สำหรับคนทำยางพารานะครับจะเห็นข้อแตกต่างชัดเจนนะครับนะครับการให้ปุ๋ยกับไม่ให้ปุ๋ยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ